บอกเล่าข่าวดีแจ้งข่าวดีอีกแล้วค่ะคุณผู้ชมอัปเดตกันเลยค่ะ
นายกอนุทินชาญวีรกุลค่ะยืนยันว่าเมื่อเวลาของทางรัฐบาลใหม่นะคะเหลือเพียงแค่สี่เดือนนับจากนี้ค่ะจะได้แสดงฝีมืออย่างเต็มที่ค่ะโดยท่านนายกอนุทินชาญวีรกุลจะนำทีมเศรษฐกิจนะคะพบสมาคมธนาคารไทยและที่สำคัญเดินหน้ากระตุ้นเศรษฐกิจภายในระยะเวลาสี่เดือนค่ะทั้งเรื่องของการกระตุ้นเศรษฐกิจในระยะสั้นยาเสพติดในส่วนของพืชผลทางการเกษตรและช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากอุทกภัยน้ำท่วมและก็มาตรการในการเยียวยาด้วยวันนี้นันจะพาคุณผู้ชมไปติดตามค่ะนายกอนุทินชาญวีรกุลย้ำชัดนะคะว่าในส่วนของการเดินหน้าโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจมาแน่นอนอย่างโครงการคนละครึ่งเอาไม่เอาฟังด่วนติดตามกันเลยค่ะ
สำคัญที่สุดก็คือ คนละครึ่งเอาไว้ อ่าคนละครึ่งมึงเดือนมาถึงมือพ่อแม่พี่น้องเปิดบัญชีไว้กันละกันปฏิบัติราชการแล้วก็แถลงนโยบายแล้วก็เร่งเครื่องเต็มที่ตอนนี้เราก็ทำเตรียมไว้หมดแล้วรอเข้าไปทำงานอย่างเป็นทางการเพราะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมสวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนทั่วประเทศนั่นก็เป็นการยืนยันนะคะถึงความคืบหน้าของโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจอย่างโครงการคนละครึ่งค่ะมีความชัดเจนขึ้นเรื่อยๆนะคะโดยหลังจากที่ท่านนายกอนุทินชาญวีรกุลค่ะก่อนที่จะเข้าแถลงนโยบายต่อรัฐสภานะคะซึ่งคาดว่าจะเร็วๆนี้ประมาณกลางเดือนตุลาคมโครงการคนละครึ่งเดินหน้าได้อย่างแน่นอนเงินจะถึงมือพี่น้องประชาชนอย่างแน่นอนค่ะซึ่งในส่วนของการเดินหน้าโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจหรือว่าเงื่อนไขนะคะมีการอัปเดตออกมาค่ะโดยในส่วนของคุณลวรณแสงสนิทนะคะปลัดกระทรวงการคลังท่านก็เคยให้สัมภาษณ์นะคะว่างบพร้อมระบบพร้อมรัฐบาลสั่งการเดินหน้าได้ทันทีและตอนนี้ค่ะในส่วนของการแจกเงินกระตุ้นเศรษฐกิจคาดว่าผู้เสียภาษีนะคะที่อยู่ในส่วนของฐานภาษีหกสิบต่อสี่สิบแล้วก็พี่น้องประชาชนทั่วไปห้าสิบต่อห้าสิบค่ะและนอกจากนี้ค่ะในส่วนของโครงการคนละครึ่งมีการอัปเดตออกมาล่าสุดนะคะจากคุณสิริพงษ์อังคสกุลเกียรติรองหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยก็มีการเปิดเผยว่าในส่วนของการกระตุ้นเศรษฐกิจที่มาแรงในขณะนี้คงจะหนีไม่พ้นโครงการคนละครึ่งและเบื้องต้นค่ะผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจะได้รับสิทธิ์ในลักษณะของท็อปอัพเป็นกลุ่มแรกที่จะได้รับสิทธิ์ในการเติมเงินก่อนเลยหากบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะอยู่เดิมอยู่แล้วที่ให้สิทธิ์นะคะอยู่ที่สามร้อยบาทก็จะมีการเติมเข้าไปแบบท็อปอัพอีกเจ็ดร้อยบาทรวมจ่ายสำหรับผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐก็จะอยู่ที่ หนึ่งพัน บาทส่วนพี่น้องประชาชนทั่วไปก็จะได้รับสิทธิ์ในการกระตุ้นเศรษฐกิจค่ะตั้งแต่ หนึ่งพัน บาทจนถึง หนึ่งพันสองร้อย บาทซึ่งยังไม่ได้รับข้อสรุปที่ชัดเจนนะคะแต่ว่ามีกระแสข่าวมีความเคลื่อนไหว และก็มีแหล่งข่าวออกมาอย่างชัดเจนค่ะ ในส่วนของใครที่สอบถามเข้ามาว่าวงเงินที่ใช้จ่ายต่อวันใช้จ่ายอย่างไรใช้จ่ายแบบไหน ก็จะมีการชงเพิ่มนะคะ จากเดิมวันละหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทที่เคยใช้ผ่านโครงการคนละครึ่งอยู่แล้วก็จะเปลี่ยนเป็น สองร้อย บาทต่อวันค่ะ ซึ่งจะทำให้ในการกระตุ้นเศรษฐกิจในครั้งนี้นะคะ ส่งถึงการกระตุ้นเศรษฐกิจฐานรากนะคะ พี่น้องประชาชนร้านค้าขนาดเล็กร้านค้าขนาดย่อมร้านค้าขนาดใหญ่นั่นเองค่ะคุณผู้ชมแล้วก็การเพิ่มวงเงินในครั้งนี้จะทำให้พี่น้องประชาชนเกิดการใช้จ่ายในการกระตุ้นเศรษฐกิจมากขึ้น เพราะฉะนั้นนะคะ โครงการคนละครึ่งค่ะ คุณอนุทินชาญวีรกุลนายกรัฐมนตรีนะคะ หัวหน้าพรรคภูมิใจไทย ก็มีการกล่าวถึงการผลักดันโครงการคนละครึ่ง ว่าจะกลับมาภายในหนึ่งเดือนนี้หลังจากที่มีการทำงานเป็นรัฐบาลอย่างจริงจัง และก็เต็มรูปแบบพร้อมกับระบุว่ารัฐบาลไม่ได้มีเวลายาวนานแต่อย่างไรก็ตามในการเร่งแก้ปัญหาในด้านเศรษฐกิจนะคะ ก็จะดำเนินการได้อย่างเต็มที่นั่นเองค่ะ และที่สำคัญภายในระยะเวลาหนึ่งเดือนเงินจะถึงมือพี่น้องประชาชนคนไทยอย่างแน่นอน ติดตามคลิปเสียงกันก่อนเลยค่ะ
โครงสร้างพื้นฐาน ก็เรียกโครงเขาโครงนะครับคอนเทนต์ต่างๆเสร็จหมดแล้วแต่วันนี้พอเรามา พบกับสมาคมธนาคารไทยหรือแม้ทั้งสัปดาห์ที่แล้วที่พบกับหอการค้ากับสภาอุตสาหกรรมแล้วก็พบกับพี่น้องประชาชนเราก็มาปรับนิดปรับหน่อยเพื่อที่จะ ให้มันตรงกับความต้องการมันไม่มีคำว่าเปอร์เซ็นต์หรอกครับนะครับมันก็เป็นนโยบายที่ประกอบไปด้วยความมั่นคงสังคมเศรษฐกิจนะครับความเป็นอยู่ของประชาชนแผนการทำงานของรัฐบาลนะครับ สำคัญที่สุดก็คือ คนละครึ่งเอาไว้ อ่าคนละครึ่งหนึ่งเดือนมาถึงมือพ่อแม่พี่น้องเปิดบัญชีไว้กันละกันปฏิบัติราชการแล้วก็แถลงนโยบายแล้วก็เร่งเครื่องเต็มที่ตอนนี้เราก็ทำเตรียมไว้หมดแล้วรอเข้าไปทำงานอย่างเป็นทางการ
นั่นแหละค่ะคุณผู้ชมนี่คือความคืบหน้าล่าสุดที่นันนำมาฝากนะคะ คลิปนี้นันลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ